สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ อุ๊ยพร้อมเวอร์นะรอบนี้นะแม่นะ
เออเอาแม่กดกดก่อนแล้วเราไปทิ้งตัวดิ่งเราไปทิ้งตัวดิ่ง
อ่ะกดเลยนะกดเลยนะคะทุกคนค่ะ เอาละค่ะทุกคนค่ะแล้ววันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะก็อยู่กับเกม Fall Guys Ultimate Knockout นะคะ
Fall Guys ใช่ค่ะ แล้วยินดีต้อนรับสู่ channel น้องหยกตุ๊ดติดเกมและ channel
และ Gaming นะคะทุกคนค่ะของแท้ต้อง Gaming เท่านั้นนะคะ
เลิศมากแม่ ใช่ค่ะ
เอาละค่ะทุกคนค่ะแล้ววันนี้นะคะก็อยู่ในคอนเซปต์ของน้องไก่กระตากนะคะทุกคนค่ะ
<laughs> ส่วนฉันเป็นคอนเซปต์ไอ้หลาม บุก
<laughs> มันนึกถึงมิสแกรนด์เลยอ่ะแม่
แม่ แม่ไม่ใช่คำว่าฉลามบุกที่ฉันพูดเมื่อกี้ถ้าใคร ไม่อีดอกมันบอกอายุอีกแล้วว่าคือถ้าใครเคยดูโฆษณาแต่ก่อนมันจะมีคำว่าฉลามบุก
อ่าฮะอ่าฮะ
<laughs> อย่างเงี้ยแม่
เอ๊ะเหมือนไอ้นี่มันคุ้นๆเหมือนเคยได้ยินเลยอ่ะมันแบบโฆษณา
เคยหล่อนเคยอยู่แล้วโฆษณานานแล้วล่ะไม่นานเท่าไหร่หรอกประมาณสิบกว่าปียี่สิบกว่าปีที่ผ่านมานี้
อ๋อไม่นานไม่นานมากอืมจริงๆแม่
ไม่นานไม่นานเกลียดเกลียดมาก
รู้สึกเหมือนผ่านมาเมื่อวานนี้เองเลยนะคะทุกคนค่ะ
ใช่ก็เพราะว่าเราดูใน
<giggles>
TikTok ไงแม่เหมือนเพิ่งผ่านมา
อ๋อใช่ๆมีคนเอาไปลงใน TikTok แน่ๆเลยใช่ไหมแม่เหมือนกันเลย
ใช่มันมีอืมอืมนั่นแหละนั่นแหละ
เห็นผ่านจาก TikTok มาเหมือนกันไม่ได้เห็นจากโทรทัศน์เลยนะคะทุกคนค่ะอย่าเข้าใจผิดนะคะ <laughs>
ไม่มี ไม่มีจ้าโทรทัศน์โทรทัศน์เป็นปุ่มกดแบบหมุนหมุนซ่าๆไม่ใช่นะทุกคน
โทรทัศน์แบบสัญญาณแต่แบบสัญญาณแบบสองแฉกแบบแบบหนวดแมลงสาบไม่ใช่นะแม่เนาะไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs>
หนวดกูไม่ใช่ กู อย่าเหี้ยพอหยุด
<laughs> เอาละค่ะทุกคนค่ะ
หีมากอุ้ยแม่ด่านอะไรด่านอะไร
และด่านแรกนะคะรอบแรกนะคะเราก็อยู่กับด่าน Hit Parade นะคะทุกคนค่ะ
อือฉันบอกเลยว่า
ซึ่ง จริงๆด่านนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะแต่ว่าก็เข้ากันง่ายต้องระวังนะคะต้องแบบแข่งกันเรื่องเวลาแล้วแหละค่ะทุกคนค่ะ
อืม แข่งกันว่าใครจะตกใครจะอะไรยังไงก่อนนะใช่ไหมแม่
เริ่มเลย จริงจริงแม่เอาละค่ะทุกคนค่ะเริ่มเลยนะคะน้องไก่กระตากมาแล้วจ้ากระตาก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 
ไปเลยจ้า ฉลามบก
อ้ายตก
ไปสีดอกไปเร็วๆโอ๊ย
ตกตก ตกตก รักแกกู
เยาวอแม่ฉันเห็นหล่อนแล้วฉันเห็นหล่อนแล้ว
มาแล้วมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ เอาละค่ะ
แม่ไปเลยแม่ไปเลยแม่ไปเลย
ตามมาเลยอีกระเทยตามมาเลยอีกระเทยตกตามมาเลยตามมาเลยว้ายติดติด
แม่ฉันตามหล่อนอยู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 ่
ยาว อย่าแกล้งกันอย่าแกล้งเข้าด้วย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 อ้าว
ไม่แกไม่แกไม่แก ไม่แก
โดนบีบโดนบีบ
แม่ฉันฉันได้ฉันได้อุ้ยทำไมอีสองคนนั้นมันกดแม่มันกด
ต้องรอดฉันต้องรอดอะไรแม่อะไรแม่อ้าว
แม่ แม่ ฉันว่าอีพวกนั้นมันโกงฉันว่าอีพวกนั้นมันโกง
มันไม่ได้โกงแม่มันแค่วิ่งไปก่อนเราแม่
จริงเหรอ
ฉันมาแล้วแม่เร็วๆทุกคนจะเข้าหมดแล้วเร็วๆแม่เร็วๆเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเร็วๆเร็ว
แม่โอ๊ยแม่ฉันไปไม่ได้ฉันไปไม่ถึงแม่ฉันติดอยู่ฉันติดแม่ฉันติด
เร็วเร็วเร็วกูจะเข้าแล้วกูจะเข้าแล้วว้ายว้ายว้าย
ฉันติด อ๋อฉันเห็นหล่อนแล้วฉันเห็นหล่อนแล้วแม่แล้ว
หนึ่ง โอ้ยกูโดนผลัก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 เข้าแล้วเหมือนกันค่ะ ฉ่ำฉ่ำฉ่ำมากค่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่าใครไม่ผ่านบ้างนะคะ วิ วิ อะไรกันกันค่ะ
แม่ฉัน happy มากเลยอ่ะ อุ๊ยแม่ฉันเลยอ่ะ
จริงแม่พวกเราเข้าทั้งคู่แล้วนะแม่นะ ว้ายโป๊ะเอ
ฉันปอ
เอส เอ็ม อาร์ หนึ่งแล้วนะคะทุกคนค่ะ
อุ้ยเลิศมากเข้ารอบเข้ารอบ
<laughs> เออ หยกกินยั่วนะคะหยกกินยั่วเราหนึ่ง <laughs>
หยกกินชัวเอ เอส เอ็ม อาร์ ค่ะทุกคนครับฟังเลยนี่ค่ะ
เออ เมืองพักก่อนแม่ไม่เอาน่าเกลียดกัน <laughs> ขำได้เหี้ยมาก
เอาได้ได้หล่อนมาเป็นเพื่อนที่ดีเสมอแหละฉันรู
ขำได้เยี่ยมมากเลยแม่
้ หล่อนมาเป็นเพื่อนที่ดีเสมอฉันรู้
ขำได้เยี่ยมมากขำเสียงเยี่ยมมาก
เอาละค่ะมันคงถึงเวลาแล้วค่ะทุกคนถึงเวลาจุดแตกหักของหยกกระหังต่อไปนี้นะคะมีหังที่ไหนไม่มีหยกที่นั่นค่ะ
<laughs> เอาไม่แค่จ้าเรื่องของมึงจ้า
เอาได้จะไอมนุษย์ป้าเปลี่ยนเรื่อง
เอาเลยจ้า เอาละค่ะทุกคนค่ะรอบที่สองนะคะพวกเราสองคนก็อยู่ที่ด่าน Big Fan นะคะพัดลมใหญ่นะคะทุกคนค่ะ <laughs> แม่จะมาแล้ว
ใช่ค่ะ แม่ไปเลยแม่ไปเลย
จะมาอุ้ยอุ๊ยนางผลักกันแรงมากเลยอย่าผลักกันค่ะ
อุ้ย อ้าย ดอก
อย่าผลักกันอย่าอย่าผลักดาอย่าผลักหญิงแม่ค่อยๆไปไม่ต้องรีบแม่ไม่ต้องรีบ
แม่แป๊บนึงแม่แป๊บนึง ได้ได้ได้
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอเคฉันเข้าเฟสสองแล้วแม่ตามมาเลยแม่เร็ว
อุ้ยแม่ อุ้ยอุ้ยแม่แม่จะเข้าเฟสสองแล้วจะเข้าเฟสสองแล้ว
โดดมาเลยโดดมาเลยโดดตามมาเลยจ้ะพี่จี้โดดมาเลยค่ะ
ได้ได้ว้าย ดีนะเบรกทัน
โอ้ยโอ้ยเกือบตกเกือบตกเกือบตก อุ้ยแกมันเบียดกันรุนแรงมากเลยช่วยๆค่ะทุกคนค่ะ
ว้าย
แม่เฟสสามแล้วแม่ตามมาเร็วแม่ตามมาเร็วตามมาเร็ว
ตามอยู่พยายามอยู่พยายามอยู่
โอ้ยอย่าผลัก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 
โอ๊ยเป็นอะไรยาอีดอกเป็นอะไรเป็นโรคจิตหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อ อุ้ยอุ้ยตายอ้าว โดนโดนไม้แบบว่าปัดตกเลยค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยตายตาย มาแล้วฉันต้องฉันต้องเข้าฉันต้องเข้าฉันจะไม่ยอมแพ้
โอ๊ยโอเคถึงแล้วถึงแล้ว
มาแล้ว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  โอ้ยตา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 ย
มาแป๊บนึงแป๊บนึง
แม่ฉันจะเข้าแล้วจะเข้าแล้วแม่ฉันผ่านเข้ามาแล้วโยกอยู่ไหน
แม่แป๊บนึง
โยกตามมา อุ้ยอุ้ยตายตายตายอุ้ยอุ้ย
แม่แป๊บนึงฉันพยายามอยู่ฉันพยายามอยู่
เออโอ้ย อ้าวอ้าวอุ้ยตายตายตายอย่าไป ตกด้วยตกเลยโอ้ยจะเข้าอยู่แล้วเสียดายมากเลยเมื่อกี้
ว้ายว้าย
<laughs> แม่ตามมาแม่
แม่ มาดูป้า
แม่อย่าไปยอมแพ้อย่าไปยอมแพ้
โอ๊ย
เข้ามาแล้วแม่จะเข้าแล้วแม่จะเข้าแล้วแม่จะเข้าแล้ว
แม่แป๊บนึงแม่แป๊บนึง
เข้าแล้ว
แม่แป๊บนึงแม่แป๊บนึง
อ้าว ร้อนมากค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะตัดภาพไปอยู่ที่อีหยกกันนะคะ
ว้าย
อีหลามบุกนะคะ <laughs> แม่ใจเย็นๆแม่ใจเย็นๆเราจังหวะดีๆเวลาไม้ปัดๆมาแม่
แม่แป๊บนึง โอ้แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะทุกคนค่ะเอาส่งแรงเชียร์ให้อีหยกนะคะทุกคนค่ะแม่โดดไปเล่นเออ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 ดีดีแม่ดีอย่างเงี้ยแม่ใจเย็นๆอย่าโดดอย่างนั้นมันเสียวแม่
เออ เออ
ไม่ได้มันมันมันเสียวตกแม่อย่า
แม่ แม่เราต้องสู้เราต้องสู้ อีดอกอย่ามาดันกูสิ
แม่เอาให้ได้แม่ระวัง ระวังไม้ระวังไม้ระวังไม้เออสวยมากแม่ระวังระวังระวังเออเอาดีๆระวังระวังหยกระวังระวังไม้ไปเลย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  เร็วหยกสู้เขาเร็วๆอีกนิดเดียวหยกเร็วๆหยกนิดเดียวนิดเดียวหยกนิดเดียวหยกนิดเดียวเอาให้ได้หยก
เอ อแม่แป๊บนึงแม่แป๊บนึง
เอาให้ได้ใจเย็นๆใจเย็นๆหลังผ่านไปแล้ว
อีดอก
หล่อนสู้เขาหยก
ฉันต้องสู้
มันต้องเข้า
แม่ฉันต้องสู้
มันต้องเข้ามันจะตกได้ไม่ได้
เราต้องสู้
เข้าไปชิงมงด้วยกันหยกไปเลยอีกห้าคนเท่านั้นสู้เขาสู้เขาหยกเอาให้ได้หยกเออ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 
อ้าว เออเออ ทำไมมันยากอย่างนี้อ่ะแม่ทำไมนี่มันยากอย่างนี้อ่ะ
หยกเขาแล้วจะหมดเวลาแล้ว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 จะหมดเวลาแล้วสู้เขาหยกสู้เขาสู้เขา
แม่แป๊บนึง อ้าววิ่ง
มาแล้วไม่เอาอีด้า
แม่แป๊บนึงสิบห้าวิ
มาทำอะไร มึงอะไรของมึงค่าเดือมากเลยแม่หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
ห้า จะไม่เอา
โอเคสามสองหนึ่งศูนย์อุ้ยแรงมาก โอเคทุกคนค่ะนะคะอย่างที่เห็นไปนะคะจากความพยายามนับล้านรอบนะคะก็ยังไม่เข้า <laughs>
แม่อันนี้ยากอันนี้มันอันนี้จากใจเลยนะมันยากสำหรับฉันจริงๆไม่ได้ตอแหลนะอันเนี้ย
เออเนอะ เออเมื่อกี้เมื่อกี้เข้าเอาสามสิบคนใช่ไหมเข้ายี่สิบเจ็ดคนแม่ขาดอีกสามที่
เออเออ ก็คือที่จริงมึงที่จริงอะมันควรปัดมันควรปัดเศษคนที่อยู่ใกล้ที่สุดให้เข้าก็คือกู
ก็คือมี
เอาจริงๆมันควรเป็นอย่างนั้น
<laughs> ไม่ใช่มึงค่ะ ทุกคนอยู่ข้างหน้ามึงด้วยค่ะเมื่อกี้
ไม่ก็แปลว่าสามคนไงก็คือกูก็คือต้องติดหนึ่งในสามแล้วล่ะ
ไม่ใช่มึง <laughs> อุ๊ยแม่ด่านด่านคู่คู่กัดค่ะแม่ด่านคู่กรรมแม่มาแล้ว
อะไรอ่ะ
ด่านนี้แม่ด่านนี้แม่ก็ไม่เอาก็ไม่อยากได้
เหี้ย เหี้ยด่านคืออี
ก็ยอมแล้วด่านนี้เยี่ยมาก
แม่ แม่สู้แม่อย่ายอมอุ้ยอีดอกหามึงไม่เจอ
สู้สู้เขาสู้เขา
ทุกคนมาเชียร์ไอ้ตากทุกคนเชียร์ไอ้ตากรับรับเออดีแม่เราแม่ดอดแม่เกมดอดแม่เกมดอด
น้องไก่สู้ตายค่ะ ว้ายว้าย ว้าย ได้ได้เลยแม่ฉันจะไม่ยอมแพ้กูวิ่งตามว้ายว้ายอุ้ยผักกู
แม่ดอดแม่เกมดอดเออแม่ทำดีแม่ทำดีแม่ทำดีแม่กระโดดกระโดดเออเลิศ
อุ้ย อย่ามาชนดาวค่ะอย่านะอย่ามาชนดีนี่นะคะ
เลิศ เลิศดอดดอดดอด
เออสู้ได้ค่ะ สู้ได้เออเบิร์นกูซ้อมมาแล้วกูซ้อมมาแล้วกูซ้อมมาแล้วกูรอดตรงต้องรอดค่ะ
เลิศ ดอด เลิศเราทำดีเออเราทำดีมีที่สอนเราทำดีมีที่สอน
มาเลยค่ะมาเลยค่ะโอ้ยเหยียบหัวเลยค่ะ เหยียบหัวเลยนะว้าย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 ต้องวิ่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 ง
อุ้ยแม่อย่างงี้แม่แม่แม่วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยอุ้ยได้อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ดอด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 
ว้ายว้าย ว้าย โอ้ เอออุ้ยแม่ฉันเข้ารอบแล้วจะเข้าแล้วจะเข้าจะเข้าแล้วเออกูเข้ารอบแล้วกูเข้ารอบแล้วกูเข้ารอบ
เออเออเออ แม่แม่แม่คนนึงแม่มีคนตกมีคนตกมีคนตกแม่เราเห็นมีคนตก แม่เห็นไหมเหมือนเหมือนเราแต่ก่อนอ่ะเหมือนเหมือนมึงไม่ใช่เหมือนเรากูไม่เคยเล่นเหมือนมึงแต่ก่อนที่มันติดติดคาก็คือไอ้เนี่ยแทะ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 เว้ยดอก
เออ <laughs> ใช่ ใช่ใช่ใช่ เอาละค่ะทุกคนค่ะอันน้อง
งง
เค เอฟ ซี นะคะก็ได้เข้าไปสู่รอบที่สี่แล้วนะคะทุกคนค่ะ
ทุกคนเรามาส่งแรงส่งแรงใจเชียร์ให้ไอ้กระตากันค่ะเพราะว่าเราอาจจะได้คะแนนด้วยหรือเป้ล่าเราไม่รู้นะแต่อีฮังมันบอกว่ามันคือทีมอะถ้าเรายังอยู่มันก็คือได้เราเชื่อมันมาตลอด
โอ มันเหมือนจะได้นะเหมือนจะได้ อี เอ็กซ์ ไม่เพราะว่าเพราะว่าในในห้องมันแบบทีมมันได้สี่คนน่ะแม่มันก็น่าจะเกี่ยวนะอุ๊ยด่านนี้ฉันไปซ้อมมาแล้วเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะฉันไปซ้อมมาแล้ว
<laughs> จริงปะ โอ้ยทุกคนกูพูดเลยกูพูดเลยว่าด่านเนี้ยอีฮังเข้ารอบเพราะว่าด่านเนี้ยอีฮังคือ professional
ไปซ้อมมาแล้ว จริง Professional นะคะทุกคนค่ะเออ
professional แน่ professional เวอร์งงไปหมด
นี่ทุกคนคะใครเล่นตามมาดูดีๆนะคะทุกคนค่ะดูดีๆนะคะเฮ้ยกูเกลียดคำนี้มากเลยแล้วก็ตกรอบนะคะ
รอด
<laughs> อุ๊ยมาแล้วตื่นเต้นมากเลยอะแกแล้วคนน้อยมากแกเห็นไหมคนน้อยมากเลยอะ
ฉันเชื่อใจหล่อน อืม
แกเราเอาแค่สิบเอ็ดคนเองเว้ยแกแรงนะ
เออแม่ทำได้แม่ทำได้
ต้องสู้ค่ะกูไฟกูไฟกูจะไฟกูจะไฟ
แม่
อย่างนี้มึงเชื่อกูมึงเชื่อกูใจเย็นมึงเชื่อกูมึงเชื่อกู
เออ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 หล่อนเลิศหล่อนเลิศเออเออหล่อนเลิศหล่อนเลิศ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ้าว
เออหล่อนอ้าหล่อนหล่อนเลิศหล่อนเลิศอุ้ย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 หล่อนเลิศโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระตากอีดอกไก่บดอีดอกทุกคนเราเห็นไก่บดอีดอกไก่บด
เออ เออ อ้า ว กูตกกูต้องสู้แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมึง
แม่สู้ไอ้ตากสู้ไอ้ตากสู้
ได้ได้อยู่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 อ๋อ
แม่
ลืมดู
อีดอกสู้อุ้ยอุ้ยจังหวะดีจังหวะดีแม่ไปไปแม่ไปไปอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ลืมดูลืมดู ลืมดูเอาใหม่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 อุ้ยเอาใหม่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 
แม่นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ได้
ว้ายแม่
อ้าวโอ้ย
โอ้โอ้ดีดีดีโอ้โอ้ยอุ้ยเลิศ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 อุ้ยเรามันมากับดวงอะแม่เรามันมากับดวง
อุ้ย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 โชคดีมากเลยอ่ะแม่ใจเย็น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 
แม่เรามันมากับดวง
ได้ได้ต้องได้ต้องได้ต้องได้กูมั่นใจว่ากูได้รอบนี้
เออแม่โดดไปเออ
ได้เห็นไหมได้กูได้แล้วได้แล้ว
ไอ้มนุษย์ป้าไอ้มนุษย์ป้า
ผิดสองผิดคิวตอนแรกนิดเดียวค่ะแม่แล้วสุดท้ายก็เข้านะคะฉ่ำๆนะแม่นะ
อุ้ยแม่หล่อนมันเลิศมากเลยอะ
เห็นไหมตรงข้างล่างตรงนี้รถแม่เห็นยางตรงข้างล่างอ่ะโดดไปเลยแล้วเหยียบแล้วแล้วพอมันจะหมุนใช่ไหมให้รีบเกาะแล้วพอมันกลับมาตั้งแนวแนวราบปุ๊บแล้วก็กลับมาที่เดิมใหม่ค่ะฉ่ำๆนะแม่นะใช
เห็นแล้ว อ๋อ โอเคโอเค่ก็คือเอาง่ายๆว่าก็ขอให้ได้มีโอกาสเข้ามารอบนี้อะค่ะหมายถึงอีหยกนะคะไม่ใช่มึง
<laughs>
อีหยกอะค่ะมาที่หล่อนสอนมานะคะทุกคนไม่ได้อะไรค่ะอีหยกควรจะต้องเข้าให้ได้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน
เออ <laughs> เข้าได้เข้าได้แม่ต้องเข้าให้ได้นะคะเดี๋ยวนะอันนี้รอบสุดท้ายยังอ่ะ
รอบสุดท้ายแม่แม่แม่รู้ใช่ไหมแม่รู้ใช่ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี
อุ้ยรอบสุดท้ายแล้ว มาก คือจะบอกว่า
้
จริงคือตรงเนี้ยทุกคนมันลื่นมากคือตรงเนี้ยคือลื่นมากแล้วคือแบบว่าถ้าเกิดจริงจริง
ลื่น ลื่นเหมือนกีกูเลยค่ะตอนเนี้ยกีลื่นรุดอีดอกงง
จริงลื่นลื่นมากเพราะว่าถ้าเกิดว่ายืนขอบฉันนะเคยลองอ่ะยืนขอบขอบแกแล้วแบบโดดอยู่ดีแล้วตกเลยแม่ลื่นมาก
เออ แม่ดีๆแม่แม่ดๆแม่ตั้งติ
เพราะฉะนั้น เออเออเออีใช่ใช่เออสู้สู้สู้กูจะสู้กูสู้
แม่ตั้งติ แม่ตั้งติ แม่ตั้งติ
ทุกคนทุกคนฟังทุกคนฟังนะคะว่าคนเล่นตามมานะคะด่านนี้พยายามอย่าไปยืนขอบขอบนะแม่นะมันลื่นมากเลยต้องระวังนะแม่นะ
เออแม่ตั้งติแม่ตั้งติ
จริงมันลื่นจริงลื่นจริงเห็นไหมเห็นไหมมันลื่นมากเห็นไหมเห็นไหมอ้ามันลื่นมากมันลื่นมาก
แม่ตั้งติแม่ตั้งติตั้งติตั้งติไปเรื่อยๆมันมีสามชั้นใช่ไหมมันมีสามชั้น
ต้องสู้ ต้องสู้กูสู้เขากูไม่ยอมกูไม่ยอม อุ้ย มีสามมีสามชั้นมีสามชั้นก็คือว้ายว้าย
อ๋อมันมันจะเป็นพวกอีพวกที่ยืนอยู่เฉยๆและแอปทำไปกระโดดไปเรื่อยๆ
อุ้ย ใช่ใช่ ใช่ใช่ เออเออใช่ใช่ก็คือแบบว่าห้ามตก
แม่เอามาแม่ทำเหมือนพวกมันบ้างไหมแม่ทำเหมือนพวกมันบ้างไหม
ห้ามตกไม่ได้ไม่ได้กูจะไม่ยอมตกกูจะไม่ยอมตก
ไม่ใช่ไม่อีพวกที่มันไอ้นี้ไงอีพวกที่ยืนอยู่นิ่งๆอ่ะ
ยังไงยังไง
มันจะยืนนิ่งแม่ดูดิแม่ยืนดูดิแม่ยืนนิ่งๆพอมันจะระเบิดแม่ก็กระโดดอ่ะ
อุ้ยอุ้ย อ๋อเออได้ได้โอเคได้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 อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
อย่างนี้เหรออุ้ยมึงแต่แต่นี้คือหวิดตกนะแม่นะน่ากลัวนะ
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ แต่เราต้องทำให้ได้ไงต้องทำให้เหมือนพวกมันไงแม่
อ่ะสู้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 เขาสู้เขา
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
สู้เขาสู้เขา
เอออย่างนั้นแหละแม่แม่มีคน
อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
แม่แม่มีคน
อย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้แม่มีคนโดน แม่อุ้ยแม่มีคนตกแล้วหนึ่งแม่มีคนตกแล้วหนึ่งเราทำได้นะ
จริงป้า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 โอ๊ย
จริงจริงจริง eliminated แต่ว่าแบบคัดออกใช่ไหมหนึ่งทับสิบแม่แม่มีคนออกไปเลยแล้วหนึ่งแม่มีคนโดนเด้งไปแล้วหนึ่ง
ใช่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  ใช่ใช่ใช่ มึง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 กูจะตกแล้วมึงมึง
มึง มึงทำได้อีห่างมึงทำได้
เออใช่กูทำได้เนาะ
มึงทำได้
ทำได้ไหม ทำได้ไหม
มึงทำได้
ทำได้ไหม
มึงทำได้อีดอกทุกคนแสงส่งแสงส่งแรงใจเชียร์แม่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 เออแม่หาทางมึงเออเราทำได้
อ้าว กูต้องรอดต้องรอดต้องรอด แกมันลื่นมากเลยตรงเนี้ยมันลื่นมากเลยอ่ะ
มึง มึงทำได้มึงทำได้
โอ้ตาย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 
มึงทำได้
อ้าว
แม่
อ้าว <laughs> มันลื่นมันลื่นมากมันลื่นมากมึงก็มันลื่นจริงๆมึงไม่เป็นไร
เยีย เยียเวอร์ แม่มึงดูคนนี้แม่ดูคนนี้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูกันดีกว่าว่าใครจะมงนะคะทุกคนค่ะ
ไอคนที่มันยืนแม่ดูไอคนที่ยืนอยู่เฉยๆดีใจมันนิ่งมากเลยแม่
เออจริงจริงแกนางนางเล่นแกนางเล่นคล่องแล้วไงแม่นางก็เลยแบบว่ายืนนิ่งได้ฉันไม่ได้นะฉันตกแต่แม่นะ
จริง
อุ้ยอุ้ยแกอุ้ยแกนางลื่นเหมือนกันเห็นไหมนางลื่นเหมือนกันเห็นปะ
เออแม่ดูดิแม่ใจนางแบบแม่ใจนางนิ่งแม่ใจนางนิ่งมากเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยแกฉันว่านางทำได้แน่เลยแก เพราะว่านางทำได้เพราะว่า ฉันฉันเชียร์ฉันเชียร์อีหมวยนี่แม่แม่เชียร์ไหนแม่เชียร์ใครฉันเชียร์อีหมวยนะ
ฉันเชียร์อีตัวที่มันเป็นมีหูมีหูเหมือนเหมือนชุนหลีอ่ะเหมือนชุนหลีอ่ะชุดกระโปรงอ่ะ
อ่าได้ได้ ฉัน เอาเหมือนกันเหมือนกันคนคนเดียวกันใช่ไหม
ใช่ ที่มันยืนนิ่งๆอ่ะที่มันยืนนิ่งๆอ่ะ
อ่ะฉัน อ่าได้ได้ฉันเชียร์อีหมวยเหมือนกันแม่อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยแม่ใจมัน
อุ้ยอีหมวยเกือบตกแล้วนะ
แม่ใจมันนิ่งมากเลยเห็นปะ
ฉันทีมเธอฉันทีมเธอจริงเหมือนกันเอ้ยใช่ใช่แม่นิ่งมากเลยแม่
แม่ใจมันนิ่งมากแม่ใจมันนิ่งมากเลยอ่ะ
อุ้ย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  อุ้ยแกนางนางไฟเวอร์นะ
จริง
อุ้ยเชียร์อีหมวยเหมือนกันแม่แต่ฉันว่าแต่ฉันว่าอีหมวยไม่เข้าแน่เลยแก
อุ้ยแม่ ว้าย
ฉันว่าอีหมวยไม่เข้าแล้วแหละแกดูดิดูดิดูดิเว้ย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 ยังไงยังไงยังไงวิ่งแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย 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 อุ้ยแม่อุ้ย ว้าย
อุ้ย
แม่อียูนิคอร์นแม่อียูนิคอร์นแม่อียูนิคอร์นเข้าแม่อียูนิคอร์นเข้า
อุ้ย เว้ยเว้ยแก อีอีปีกแฟรี่เข้าแม่
แม่ยู
โอ้ยจับกู
ยูนิคอร์น
ใช่ใช่ฉ่ำๆนะคะทุกคนค่ะ
อุ้ย
อุ้ยแต่ว่าอุ้ยแกมันมันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันแบบหมัดต่อหมัดจริงๆนะแม่นอเมื่อกี้เนาะ
ทุกคน อุ้ยแม่คือจะคือทุกคนอันเนี้ยเมื่อกี้เราเราอ่ะลืมกดไปดูคนอื่นว่ามันยังไงกลายเป็นว่าอีอีตัวอะไรนะอีชุนหลีของเราอ่ะมันไปสู้กับอีกคนนึงแต่กลายเป็นว่าอียูนิคอร์นอยู่ไกลเห่มือนแล้วมันก็มีที่ว่างของมันคนเดียว
เออ เออเออใช่ ใช่ใช ใช่ใช่คือนะคือเมื่อกี้อีชนเหลียอีกคนนึงนางวิ่งไล่กันอยู่นะแม่นอนแล้วทีเนี้ยคือด้วยความว่ามันลื่นไงฉันบอกแกแล้วว่ามันลื่นแม่เห็นไหมบอกแล้วมันลื่นแล้วมันจะตก้ง่ายเวลาโดดอ่ะเออ
โอ้ โอ ไม่ไม่ไม่ตอบมึงมึงพูดบอกว่ามันลื่นแล้วกูก็จะตอบกลับว่ากูไม่รู้เพราะกูยังเคยไปไม่ถึงด่านนั้น <laughs>
ก็ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ
เยเวอร์ ไม่สนค่ะต่อให้มึงบอกมึงไปถึงกูไม่รู้จ้าว่ามันลื่นหรือไม่ลื่นที่รู้ๆกูไม่เคยไปถึงค่ะจบ <laughs>
ฟังนะฟังนะเดี๋ยวฟังนะเรื่องของมึงจ้า
อ่าอ่าทุกคนคะถึงได้เวลาข่าวแตกหักของโยกกับหางค่ะที่ไหนมีหางที่นั่นไม่มีหยอก
ค่ะบอกแบบต้นคิวจ้าไปดูเองจ้า
ใช่จ้าโอเคค่ะ
อะไรค่ะทุกคนค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูพวกเราสองคนมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะยังไงนะคะอย่าลืมนะคะถ้าชอบก็กดไลค์
ไลค์ใช่ก็กดแชร์
ใช้ แชร์และถ้ารักพวกเราเวอร์ๆเลยก็กด
นะคะ subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะลิงก์ก็ตามแต่นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดก่ดปุ๊บใช่ไหมแม่เวลาเราลงคลิปใหม่ๆปุ๊บก็แบบจะเด้งขึ้นมาเลยนะแม่นะ
ใช่ค่ะแม่ ใช อือหือ หลอดหลอดมันดีมากแม
เด้งขึ้นเลยนะคะเออก็คือแบบว่าไม่ต้องไปนั่งหาเสียเวลานะคะก็คือเด้งขึ้นมาหน้าฟีดฉ่ำๆเลยนะคะทุกคนค่ะ
่ ใช่ค่ะแล้ววันนี้นะคะหยกกับ่พางก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ใช ไปก่อนค่ะใช่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อือหือ สวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า